ครับ เอส เค ครับ คลิปนี้เรามาทำความรู้จักเจ้ารังสี ยู วี ซี กันนะครับ ว่าเป็นมาอย่างไรนะครับ แล้วมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ รังสี ยู วี ซี นะครับ จะต้นกำเนิดมาจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ ก็คือนะครับ อย่างที่เราเห็นในภาพตรงนี้นะครับก็จะมีรังสีอะไรต่างๆนะครับ จากดวงอาทิตย์นะครับ เป็นคอสมิกนะครับ รังสีแกมมา รังสีเอ็กซเรย์ อุลตราไวโอเลตนะครับ แล้วก็รังสีที่เรามองเห็นตรงนี้นะครับ ที่เป็นแถบเจ็ดสีสีรุ้งนั่นเองนะครับ แล้วก็เจ้ารังสีอินฟราเรดนะครับ ก็คือคลื่นความร้อน รังสีไมโครเวฟนะครับ short radio wave นะครับ คลื่นสั้นนะ วิทยุคลื่นยาว คลื่นสั้น คลื่นยาวนะครับ ก็มีหลากหลายแบบนั่นเองนะครับทีนี้นะครับ จากดวงอาทิตย์นะครับ ก็ส่องรังสีนะครับ ยู วี เอ บี ทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องหลักๆ คือ ยู วี นะครับ ยู วี เอ บี นะครับ ก็จะส่องมาถึงพื้นโลกนะครับ ส่วน ยู วี ซี เนี่ยมาถึงไม่ได้นะครับ ก็เขาจะถูกบล็อกด้วยเจ้าตัวโอโซนนะครับ ชั้นโอโซนนะครับ ของโลกนั่นเองนะครับ ทีนี้เรา เรา เราก็เลยกังวลกันว่าถ้าชั้นโอโซนที่อยู่ข้างบนเนี่ยถูกทำลายไปเยอะๆนะครับเจ้ารังสีที่เป็นอันตรายนะครับ อย่างเช่น ยู วี ซี ก็จะส่งลงมาถึงพื้นโลกได้นั่นเองนะครับ ที่เรากังวลกันนะครับ ส่วนรังสีนะครับ หรือคลื่นที่เรามองเห็นด้วยตานะครับ ที่เรียกว่า visible light ตรงนี้ จริงๆก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆนะครับ แต่บังเอิญในรูปนี้เขาเขียนค่อนข้างใหญ่นะครับ ส่วนรังสีอินฟราเรดก็คือความร้อนนั่นเองนะครับ ยู วี เอ บี ซี นะครับ ยู วี เอ และ B นะครับ อันนี้นะครับ ก็ส่องลงมาถึงโลกนะครับ ยู วี เอ เนี่ยก็จะเป็นอันตรายต่อดวงตานะครับ ยู วี บี ก็ในเรื่องของผิวพรรณนะครับ ผิวดำผิวไหม้นะครับ ส่วน ยู วี ซี เนี่ยถูกบล็อกไว้ แต่จริงๆก็มี มีอันตรายนะครับ ต่อทั้งดวงตาทั้งผิวหนังนั่นเองนะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่า most damage นะครับ ก็เป็นอันตรายนะครับ รังสี ยู บี เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของมะเร็งผิวหนังนะครับ รังสี ยู วี เอ เนี่ยในเรื่องของต้ออะไรพวกนี้นะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับระบบสายตานะครับ ทีนี้ในส่วนของสเปกตรัมหรือความยาวคลื่นนะครับ ถ้าเราสังเกตจากตรงนี้นะครับ ไอ้เจ้าแสงที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นแค่ช่องแคบๆนะครับ เป็นช่วงความถี่แคบๆแค่นั้นเองนะครับ ที่เรามองเห็นนะครับ รังสีแกมมา เอ็กซเรย์ อุลตราไวโอเลตนะครับ รังสีอินฟราเรด ไมโครเวฟ เรดิโอ อะไรพวกนี้ก็เป็นช่วงกว้างกว่ารังสีที่เรามองเห็นด้วยซ้ำไปนะครับ ตรงนี้นะครับ นั่นคือข้อจำกัดของดวงตามนุษย์นะครับ ที่ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ เราสังเกตนะครับว่าเวลา เราเปิดหลอด ยู วี นะครับก็จะเห็นเป็นสีม่วง นะครับนั่นคือสุดแล้วนะครับคือสายตามนุษย์เนี่ยก็ เป็นสีอื่นก็มองไม่เห็นแล้ว นะครับที่เรียกว่ารังสีเหนือม่วงก็คือเหนือสีม่วงก็ไม่รู้สีอะไรแล้วเพราะว่ามนุษย์มองไม่เห็นนะครับส่วนรังสี ที่ต่ำที่สุดนะครับขึ้นความร้อนก็จะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับเราก็เลยเห็นเปลวเพลิงส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดงนะครับเป็นสีอื่นไม่ได้ นะครับจะเป็นสีม่วงก็ไม่ได้นะครับต้องเป็นสีแดงเพราะว่าเป็นลักษณะของคลื่นอินฟราเรดอยู่ในโซนอินฟราเรดแล้วนะครับซึ่งจริงๆเราก็มองไม่เห็นนั่นแหละนะครับคือหลังจากสีแดงไปแล้วเนี่ยจะเป็นสีอะไรเราไม่รู้แล้วนะครับเราเพราะว่าเป็นรังสีที่อยู่ใต้แดงไปแล้วนะครับใต้สีแดงไปแล้วก็มองไม่เห็นเช่นกันนะครับ โอเค ถัดมานะครับตรงนี้แสดงให้เห็นถึงความถี่นะครับ ให้เราเข้าใจเป็นพื้นฐานนะครับรังสีแกมมาอย่างเงี้ยนะครับยกตัวอย่างก็จะมีความถี่สูงนะครับตรงนี้ก็คือความถี่สูงนะครับมีไอ้เจ้าตัวคลื่นตัวยึกยือยึกยือตรงเนี้ยในหนึ่งวินาทีก็จะมีเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าความถี่สูงนะครับ รังสีอุลตราไวโอเลตก็มีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็จะมีค่า ความถี่นะครับสูงกว่ารังสีอินฟราเรดสูงกว่าคลื่นวิทยุ โทรทัศน์คลื่น ทีวีขออภัยฮะคลื่นโทรศัพท์มือถือนะครับตรงนี้นะครับ จากฉากตรงนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของรังสีที่มี ความถี่สูงเนี่ยคุณสมบัติที่ดีของเขาก็คือทะลุทะลวงนะครับผ่าน สิ่งกีดขวางได้ดีนี่นะครับ โอเคทีนี้ส่วนของรังสี ยู วี ซี เนี่ยเขาเอามาใช้ประโยชน์นะครับค้นพบว่ามันมีประโยชน์ในการฆ่าเชื้อนะครับฆ่าเชื้อโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียไวรัสเชื้อราสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับไรฝุ่น อะไรพวกนี้นะครับก็ถูกฆ่าโดยรังสี ยู วี ซี ได้ นะครับส่วนมนุษย์เนี่ย ก็ต้องได้รับโดสเยอะๆหรือปริมาณเยอะๆนะครับก็ถึงจะเป็นอันตราย นะครับส่วนเจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะครับขนาดของเขาก็เป็นระดับไมครอนอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยรังสี ยู วี ซี ก็ไม่ต้องกำลังวัตต์เยอะก็สามารถฆ่าได้นะครับเป็นเหตุเป็นผลอยู่แล้วนะครับนั้นเนี่ย เราใช้งานก็อาจจะไม่ต้องไปกังวลว่าจะเป็นอันตรายมากมายถึงขนาด จะทำให้เป็นมะเร็งเป็นโน่นนี่นั่นนะครับเขา ศึกษาวิจัยมาแล้วนะครับว่ามันมีความปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้ในส่วนกลไกการทำลายนะครับ ยู วี ซี โฟตอนนะครับจากภาพที่เราเห็นเนี่ยก็ยิงลำแสงมาก็ไปตัดในส่วนของโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ของเจ้าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับหรือไมโครออร์แกนิซึมนะครับก็ไปตัดโครงสร้างตรงนี้นะครับทำให้โครงสร้างเขาเสียหายนะครับก็ไม่สามารถที่จะเติบโต ขยายพันธุ์อะไรพวกนี้ได้นะครับ ถ้าดูจากรูปด้านล่างนะครับ ก็จะถูกตัดไปเป็นเส้นๆตรงนี้นะครับ ขาดไปนะครับ อาจจะไม่ขาดทั้งหมด แต่ว่าก็เขาเรียกว่าก็ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็คือเสียหายไปแล้วนะครับนั่นเองนะครับ จากเดิมๆเนี่ยมีพันธะดีทุกอย่างเลย รังสี ยู วี ซี ก็จะไปตัดนะครับ ยิ่งถ้า เขาเรียกว่า intention time หรือว่าฉายรังสีนานๆนะครับไอ้เจ้าโครงสร้างพันธะก็ถูกตัดไป อาจจะถูกตัดไปโดยสิ้นเชิง ก็คือเสียหายไปโดยสิ้นเชิงนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของรังสี ยู วี ซี เนี่ยเขาก็มี characteristic หรือบุคลิกของเขาเนี่ยเป็นพิเศษเฉพาะนะครับ ก็คือถ้าระยะทางหรือระยะห่างจากจุดกำเนิดของรังสี ยู วี ซี นะครับ ซึ่งบ้านเราขออภัยนะ ซึ่งมนุษย์เรา ก็ใช้วิธีสังเคราะห์เอา ก็คือทำเป็นหลอดขึ้นมานะครับ หลอดไฟนะครับ แล้วก็ ให้มันเปล่งแสงนะครับ ให้เป็นรังสีเหนือม่วงนั่นเองนะครับ นะครับ เป็นรังสีสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราอยู่ห่างจากหลอดไฟเยอะๆ หรือต้นกำเนิดแสงเยอะๆเนี่ย ไอ้เจ้ารังสี ยู วี ซี เนี่ยมันก็มีความสามารถในการ ฆ่าเชื้อโรคได้น้อยลงนะครับ เพราะว่าความเข้มข้นเขาจะลดลงอย่างมากนะครับ เป็นสัดส่วนผกผันตามระยะทางกำลังสองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาชมกันนะครับ ว่าวิธีการคำนวณอะไรพวกนี้เนี่ยมันมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ retention time นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าเชื้อโรคนั้นนั้นเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นพื้นฐานให้เราทราบในเรื่องของรังสี ยู วี ซี นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ